แม่แดงกินข้าวเลยค่ะ ดาวกินข้าวเร็วเดี๋ยวแม่จะไปแล้ว คนท้องรออยู่เลย กินข้าวลูก น้ำตาลกินข้าวลูก สามสีกินข้าว พี่วัวกินข้าวเลยลูก สบายดีนะลูก พระคุ้มครองลูกอ่ะกินข้าวลูกกินข้าว แม่ทำไมจะช่วยแม่ขนน้ำเข้าไปเหรอ ฮะ มองหน้าแม่ทำไมลูก รีบๆกินเร็วๆ กี่โมงแล้ว โอ้ย 3 ทุ่ม 40น้ำมาเติมให้เต็มๆแล้ว จัดที่นอนให้ดาวแล้วนะ เนี่ย น้ำมาเติมให้เต็มๆเลย หลายๆถังเลย จัดที่นอนให้น้องละสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอให้หมาทุกตัวแข็งแรงปลอดภัย อย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชน ขอให้หมาทุกตัวปลอดภัยปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอให้หมาทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนอย่าโดนใครทำร้ายเลยแข็งแรงปลอดภัยปลอดภัยทุกตัวสาธุแม่ให้ดาว อ่ะแม่ให้แม่แดง อ่ะอันนี้แม่ให้แม่แดง อ่ะ อันนี้ให้สามสี อันนี้ให้พี่วัว อันนี้ให้เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กเอาไหม น้ำตาลอยู่ไหนลูก น้ำตาลหาแม่มา ตาล แม่เอาขนมให้ค่ะเอ้ย เอ้ยให้น้ำตาล2 อัน แม่รักหนูนะ แม่ไปหาคนท้องก่อนนะคะ มันดึกแล้ว คนท้องรอแม่อยู่ ไปแล้วนะลูก พระคุ้มครองนะเนี่ย ขนมเต็มเลยเห็นป่ะแม่วางให้ เออพระคุ้มครองนะคะ เออ คนท้องฝากคิดถึงน้ำตาลด้วยนะ โอเค โอเค เออดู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  อ้อนแม่ตลอด แม่รักหนูลูก พระคุ้มครองลูก ให้อยู่รอดปลอดภัยทุกตัวนะคะ แข็งแรงปลอดภัยนะ พระคุ้มครองลูก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พ่วง ขอให้หนูทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยนะ แม่ไปแล้วลูก เอาอีกอัน สามสีแม่ให้อีกอัน อ่ะ อ่ะ เอาเลย เต็มที่ เต็มที่ อ่ะ กินเอาให้เต็มที่เลยลูก เออ เออ ดูสภาพห้อง โอ้โห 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 กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อน โอ้โห ฤทธิ์เยอะ กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่เติมอาหารเม็ดให้เต็มๆเลย เดี๋ยวจัดการน้ำให้นะ เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อน ต้องค่อยๆเก็บทีละอย่าง โอ้โห ฤทธิ์เยอะจริงๆเลยลูก กินเยอะๆลูก เออ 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 แม่มีข้าวให้ด้วย เออ กินซะลูก กินลูก กิน มีน้ำแกงด้วย เออ กิน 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 เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ แม่มีตูดไก่ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีตับนะ ให้คนละ2 ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยว อ่ะ คนท้อง อ่ะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ อ่ะ B2 B2 อยู่นี่ลูก B2 อ่ะ B2 กินเร็ว อ่ะ อ่ะ B2 ไวหน่อย เออ รอเดี๋ยว ท้องอ่ะ เออ อ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก อ่ะ อ่ะ บีสอง บีสองอ่ะ เออ คนท้อง เออ ตัวเล็ก แม่จัดห้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำให้สะอาดหมดแล้วนะ ล้างพื้นเรียบร้อย กวาดออกไปหมดแล้ว อาหารแม่เติมให้แล้วนะคะ เออ วันนี้แม่ไม่เช็ดตัวให้ แม่เช็ดหน้าให้บีสอง ให้คนท้อง ให้ตัวเล็ก เพราะว่าอากาศหนาวฝนตกเนี่ย ของเล่นอยู่เนี่ย นี่อาหารแม่เติมให้แล้ว เช็ดภาชนะให้แล้วเรียบร้อยนะ เติมของใหม่ให้แล้ว น้ำสะอาดแล้วนะ เออ ตัวเล็ก นี่อาหารกินนะ ของเล่นอยู่นี่นะลูก นี่ห้องสะอาดแล้วนะคะ เนี่ยแม่ล้างพื้น เก็บของเล่น เก็บขี้ ล้างพื้น กวาดออกไปเรียบร้อย ไฟไล่ยุงกำลังจะแบตหมดละ เพราะว่าจะ 5 ทุ่มละ มันจะอยู่ได้ประมาณเนี้ย ตั้งแต่ 6 โมงถึงช่วงประมาณเกือบ 5 ทุ่มใช่ไหมคะ หนาวลูก วันนี้ไม่เช็ดตัวนะ เช็ดหัวอย่างเดียว แม่จัดที่นอนให้ละ เออ นอนซะ คนท้องขี้หนาวแม่รู้นะคะ อะจื๋ย อะจื๋ย เช็ดหัวอย่างเดียวลูก ถ้าฝนตกแม่ไม่เช็ดตัวให้ แม่กลัวพวกหนูหนาวนะคะ เออ แม่หอมบีสอง หอมตัวเล็ก หอมคนท้องแล้ว แม่เอาของเล่นมาให้ อะจุ๋ย <laughs> กินขนมป่ะ แป๊บนึง อ่ะ แม่มีขนมแท่งให้คนละสองแท่ง อ่ะ คนท้อง อ่ะ บีสองค่ะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ อ่ะ แม่ให้ลูก คนละสองแท่ง อ่ะ อ่ะ อันนี้ของบีสอง แม่ไปแล้วนะคะ เออ กินซะลูก กินซะ นี่ของเล่นลูกนะคะ เออ นอนซะ อาหารอยู่นี่นะ น้ำเต็มๆ แล้วนะคะลูก เออ แม่เก็บห้องให้สะอาดแล้วนะ นอนซะลูก แม่ปูที่นอนให้แล้วนะ แม่เก็บล้างสะอาดหมดแล้วนะคะ นี่โมบาย โมบาย นอนซะลูก นอนซะ อ่ะ แม่มีแถมให้ อันนี้อย่างนิ่ม อ่ะ อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้บีสอง อย่างนิ่มลูก แม่ไปแล้วลูก เออ พระคุ้มครองลูก